รู้ไหมคะว่าทำไม แม่มดออนไลน์แม่มดโกโก้แม่มดคอฟฟี่แม่มดไฟเบอร์ถึงอยู่ที่ร้านน้องจอยท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีได้คะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ ว่ามาจากการแนะนำของใครเอ่ย
สวัสดีค่ะ เจ๊เฉลาไก่ต้มน้ำปลาตัวจริงเสียงจริงค่ะ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ วันนี้โด่งดังและก็ยึดทุกพื้นที่นะคะ สวัสดีนะคะ ครูนุชนะคะ เข้ามาในไลฟ์แชร์ไลฟ์นี้ออกไปนะคะ เดี๋ยวนะคะโอเคเพราะว่าใช้ไมค์นะคะ นี่ค่ะ พี่เฉลานะคะ เจ๊เฉลาไก่ต้มน้ำปลาท่าใหม่ของเราค่ะ
สวัสดีค่ะอีกรอบนึง
ภาพชัดเสียงชัดไหมคะนี่ค่ะ ทุกคนช่วยกันแชร์นะคะแล้วปักหมุดนะคะว่าที่นี่คือ ตลาด ท่าใหม่จันทบุรีค่ะ ได้ยินเสียงครูกระแตชัดไหมคะ สวัสดีค่ะพี่เฉลานะคะสวัสดีค่ะน้องจอยนะคะ
สวัสดีค่ะ เจ๊เฉลิมไปไหน
มาเจอกันได้ยังไงคะมาเจอกันได้ยังไงคะที่ร้านน้องจอยเนี่ยค่ะ
อ๋อก็มาซื้อสินค้าเขาเป็นประจำ
ค่ะ
สมัยที่ก่อนป่วย ก็มาซื้อเขามาคือผิวแห้งป่วยแล้วผิวแห้งก่อนป่วยนะคะแล้วทีนี้ก็มาหาน้ำมันมะพร้าวเนาะมันเอาไมาอยู่ เออแล้วตั้งแต่ที่หายป่วยเพราะกินกาแฟและโกโก้ของแม่มด ผิวพรรณดีขึ้นค่ะ ดีขึ้นไม่ต้องพึ่งน้ำมันมะพร้าวแล้ว อะไรต่อ พูดไม่ค่อยเป็นค่ะ
พูดไม่ค่อยเก่งนะคะแต่ว่าไป
พูดไม่
หลายพันกล่องแล้วค่ะที่ท่าใหม่จันทบุรีนะคะให้การตอบรับมากๆค่ะวันนี้จากผลลัพธ์ของ พี่เฉลานะคะตอนนี้ขอเรียกพี่เฉลานะคะได้ชีวิตใหม่นะแล้วก็วันนี้ที่ ร้านน้องจอยเฮลตี้นะคะตัดสินใจนะคะเป็นหุ้นส่วนรายใหญ่กับบริษัทแม่มดออนไลน์นะเป็นศูนย์กระจายสินค้านะคะเปิดสินค้าเข้าสู่ร้านเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะอะไรคะน้องจอยขอให้น้องจอยแนะนำนิดนึงค่ะวันนี้คนในพื้นที่ จะบอกได้มากที่สุดเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ที่ตัดสินใจนะคะลงกาแฟแม่มดนะคะเพราะว่า เห็นผลลัพธ์ของป้าเฉลานะคะเพราะก่อนหน้านี้คือแบบเราอ่ะเป็นเพื่อนกับเป็นมีป้าเฉลาเป็นเพื่อนในเฟซอยู่แล้วนะคะแล้วเมื่อประมาณ2 เดือนที่แล้ว ป้าเฉลาเหมือนแบบป่วยเนาะน็อกเข้าโรงพยาบาลกระทันหันทีนี้เราก็แบบเอ๊ะทำ